ครับสวัสดีครับพี่น้องมือนี้อยู่ทงยูทานะครับ พามาชมศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่ตอนนี้เพิ่นก็ได้เฮ็ดป้ายเข้าศูนย์ใหม่ละครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปชมนะครับ แปลงสาธิตนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ อยู่ในศูนย์นี่ล่ะครับ คุณนะครับไปชมกันเลย นี่ครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในศูนย์นะครับ เดี๋ยวสิพาไปชมนะครับ นี่ครับพี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอด อ่างเก็บน้ำห้วยเจ๊กนะครับ อยู่ภายในศูนย์นะครับ เป็นเฮ็ดไว้ให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ นี่ครับให้ประชาชนมาแล่นออกกำลังกายได้ครับพี่น้องนี่ นี่ครับห้วยเจ๊ก ห้วยนี่ก็ที่เป็น นะครับ มองเก็บน้ำนะครับไว้ใช้ สำหรับการเกษตรภายในศูนย์นะครับ ปุ่นกว้างใหญ่ไพศาล เดี๋ยวที่พาไปชมสวนยอมนะครับเพิ่นจัดไว้งามๆพี่น้อง นี่มาเบิงทางพี่นะครับ พามาเบิงสวนยอมนะครับ เป็นแบบอย่างนะครับผู้ใดอยากจัดสวนงามๆแบบนี้ก็ สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับนี่ ช่วงนี้เป็นเวลาบ่ายๆนะครับแดดเพิ่นก็สิ ฮ้อนจักหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็มีต้นไม้ให้เบิ่งนะครับเนี่ยต้นตาลหก พืชหายากแห่งป่าตะวันออกนะครับนี่ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งได้นะครับอยู่ในศูนย์ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายๆพี่น้องแดดเพิ่นก็สิแห้งจักหน่อย นะครับ ต้นไม้ ดอกไม้เพิ่นก็พุ่น บานสู่แดดงามคักพี่น้อง เดี๋ยวถ้าแดดล่มๆนี่คือสีงามกว่านี้อยู่ครับ อันนี้พามาชม การจัดสวนนะครับเป็นเฮ็ดใหม่นะครับ นี่ครับอยู่ข้างๆห้วยเจ๊กนี่แหละครับ เป็นสวนจัดใหม่พี่น้อง นี่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน ปุ่นดอกไม้นะครับงาม มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ มาชมดอกไม้นะครับ หลากหลายรูปแบบหลากหลายสี นี่ครับดอกไม้มีแต่งามๆ ปุ่นตลอดแนวไปทั้งปุ่นล่ะครับ นี่ครับงามอีหลีครับ ดอกสีแดงสีส้ม คักขนาด งามงามพี่น้องพี่ มาถ่ายรูปเช็คอินได้เด้อครับนี่ มองนี่ พอดีว่าสิพาพี่น้องไปเบิงแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ทั้งพุ่นนะ เห็นงามๆนะครับก็เลยแวะแวะเบิงก่อนนะครับนี่ เอามาฝากพี่น้องนะครับ โอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องตอนนี้เขาก็มาฮอดแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพามาชมนะครับ แปลงสาธิตระบบอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับนี่ปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ มองนี้เพิ่นก็เฮ็ด ไว้ให้ คนที่เขามาเยี่ยมชมนะครับเช็คอินพี่น้องนี่งามครับ คุณครับ นี่พี่น้อง มองนี้ก็มายืนถ่ายรูปนะครับ action งามๆได้นะครับพี่น้องนี่ นี่เดี๋ยวเฮาสิพาไปชมนะครับทั้งคุณพี่น้องคุณ เกษตรทฤษฎีใหม่แล้วก็ สิพาเลาะมาทั้งพี่ครับพี่ เลาะมาทั้งพี่เพิ่นก็ปลูกผักไว้หลายชนิดนะครับพี่น้อง ในพื้นที่ก็บ่หลายปานใดนะครับผุนมีสุแนวเลย มองนี้ก็เป็น เขาเอื้อนว่าดินอัจฉริยะพี่น้องนี่เดี๋ยวสิพาไปชมข้างล่างนะครับ นี่ครับพี่น้อง แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ มองนี้นะครับเพิ่นเป็นแปลงน้อยๆพี่น้อง นี่ครับประมาณบ่พองานนะครับนี่ประมาณประมาณบ่พองาน เพิ่นก็เฮ็ดเป็นปลูกพืชหมุนเวียนนะครับนี่ในแปลงนี่นะครับ นานะครับ ทำนาเพิ่นก็สิมีเข่านะครับปลูกเข่าเต็มเลยนะครับ บัดนี้รอบๆแปลงพี่น้องนี่รอบๆแปลง เพิ่นก็ขุดเป็นเป็นคลองสายไก่นะครับนี่เป็นคลองสายไก่ นี่ครับแล้วก็เลี้ยงบัวพี่น้องนี่ เป็นคลองสายไก่รอบเลยนะครับ ก็สร้างความชุ่มชื่น ให้กับแปลงอยู่ตลอดนะครับนี่มีน้ำพี่น้อง นี่ครับเพิ่นขุดคลองใส่ไก่รอบเลยนะครับ พุ่นรอบไปพุ่นนะครับ แล้วก็ปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเป็นคลองสายไก่นะครับนี่เป็นคลองสายไก่รอบ เป็นคลองน้อยๆนะครับ รอบพื้นที่ของแปลงนี้เลยนะครับ แปลงสวยๆนะครับ ถ้าคนมีพื้นที่หน่อยๆนะครับสามารถ ปรับใช้ได้เลยครับเฮ็ดแบบนี้นะครับ ฟังทั้งพี่พี่น้องนี่ฟังทั้งพี่ก็ ขุดเป็นคลองสายไกลรอบคือกันนะครับรอบแปลงนะครับนี่ อันนี้ก็กำลังเพาะเห็ดฟางนะครับนี่เป็นเห็ดเห็ดฟางไว้ นี่ครับแต่ละแปลงเฮาก็สิเห็นว่ามีคลองสายไกลรอบเลยครับ รอบไปทั้งพุ่น นะครับ ก็ถือว่าเป็นศาสตร์พระราชานะครับ ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเป็น เหตุเป็นตัวอย่างไว้ให้เฮ้านะครับ รุ่นลูกรุ่นหลานมาศึกษานะครับ นี่เดี๋ยวพามาชมนะครับพืชผักสวนครัวทางพี่พี่น้อง นี่ เนี่ยมองนี้เขาเอิ้นพืชหลังนาระยะสั้นใช้น้ำน้อยทนแล้งขายไวรายได้งามนี่ครับ ฟังทั้งพุ่นก็ที่เป็นมีปอเทืองเห็ดฟางเมื่อกี้ที่ผ้าเบิง ตัวพุ่มไหลค้างนะครับ นี่ รอบๆแปลงนะครับนี่เพิ่นก็เฮ็ด นี่ปลูกหอม <laughs> นะครับนี่ มีต้นหอมมีกระเทียมพี่น้อง นี่พืชผักสวนครัวมะอึนี่ฟักทอง เห็นบ่พี่น้องกำลังออกหน่วยใหญ่ๆเลยครับนี่ นี่ฟักทองกำลังเป็นหน่วย นี่ครับปลูกไว้น้ำขั้นคู่นะครับเลาะมือนี่ล่ะ พี่ฟังทั้งพี่นะครับ ฟังทั้งพี่ก็สิเป็นมักพริกพี่น้อง เนี่ยตะไคร้ นี่มียางรถเก่าๆนะครับ เอามาปลูกใส่นะครับ นี่มีมะเขือมีพริกพี่น้องโอ้ยนี่นี่มาเบิ่งพริก พุ่นนะครับงามอย่างคักเลย มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง นี่มีกะเพรา กะเพราข่านะครับ นี่วงนี้ก็จะเป็นข่า ผักชีใบเลื่อยหรือนี่ครับ หรือผักชี ฝรั่งนะครับนี่ อุ่นมีกะเพรามี มะเขือเทศก็มีพี่น้องโอ้ยสะออนครับ หลายหลาย นี่มะเขือ หัวละพานี่หัวละพากินกับลาบพี่น้องหอม นี่มีผักจูแนวเลยครับนี่ ใส่ในครัวเรือนนะครับ นี่มีพริกมะเขือผักอีตูไทยพี่น้องก็มี หอมหอม กินฉุนๆนะครับ นี่ ผักแมงลักก็มีพี่น้องแมงลัก ผักอีตูบ้านเฮานะครับ วงนี้ก็สิเป็น นี่ครับเป็นมะนาวพี่น้องนี่ มีซูเนลเลยครับนี่เห็นว่า นี่มีมะนาว สะระแหน่ก็มีพี่น้องนี่สะระแหน่ นะครับ พี่ นี่มาเบิ่งซุ่มนี่พี่น้องนี่ซุ่มนี่ ซุ่มนี่เพิ่นก็ ปลูกนะครับ โดยการใส่กระสอบพี่น้องนี่ มีถั่วนะครับ มีถั่วมีบวบพี่น้องนี่เพิ่นปลูกใส่กระสอบแล้วก็ เฮ็ดโครงขึ้นนะครับ เป็นโดมนี่พี่น้องเขามาเบิ่งในโดม เพิ่นก็เฮ็ดเป็นโดมขึ้นแบบนี้ครับ นี่เพิ่นก็สิให้ทั้งถั่วทั้งบวบเลื่อยอยู่ในนี่แหละครับ พี่น้อง งามอีหลีครับ นี่ถ่ายทอดมาให้รับชมนะครับ นี่ตลอดขั้นคู่นี่ก็สิมีแต่แนวอยู่แนวกินเครื่องใส่ในครัวเฮือนเฮานี่แหละครับ พี่น้อง นี่ มองนี่ข่าก็เพิ่นก็ออกดอกแล้วนี่ข่าตะไคร้ เพิ่นก็ปลูกร่วมกันเลย นี่ครับ ขั้นคู่ก็สิมีหญ้าแฝกพี่น้องนี่ เป็นหญ้าแฝกเพิ่นปลูกกันพังทลายนะครับ นี่รอบ ริมคลองสายไกลนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิงอีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นแปลงที่เพิ่น ปรุงดินนะครับทางพุ่นนะครับ ดินอัจฉริยะเพิ่นนะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็พามาชมนะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นแปลงที่เพิ่นใส่เข้ามาดินอัจฉริยะพี่น้องนี่ นี่เบิงอุโมงค์มองนี้พี่น้องนี่ ตอนนี้เราเข้ามาในอุโมงค์มีอะไรบ้างนะครับ มาชมกันเลยนี่พี่น้อง มีหมักต้น <laughs> หมักกระต้น หมากน้ำเต้าพุ่นพี่น้องเห็นว่า หอยอนต้นเอ็นเต้นอยู่หลายคัก นี่ครับ อุโมงค์นี่มี หมักบวบหมักน้ำเต้าละครับ แล้วก็หมักต้นพี่น้องหรือฟักหมักฟักนะครับ นี่หลายคัก งามงามพี่น้องพุ่น หอยอนต้นนี่เต้นอยู่ เห็นว่าพี่น้อง พุ่นครับ เทิงหมักบวบเทิงหมักน้ำเต้า เทิงหมักต้นผสมผสานกันลงตัวเลยพี่น้อง อยู่ในอุโมงค์เดียวกัน นี่ครับงามอีหลี พุ่นข้างนอกนะครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ ถัดจากอุโมงค์บวบแล้วพี่น้อง นี่ฟังทั้งพี่ก็สิเป็นแปลงทั่วนะครับ ทั่วฟักยาวนะครับนี่ยางงามเลย นี่เดี๋ยวสิพามาชม นี่พี่น้องมีแต่หน่วยงามๆนะครับ ถั่วฝักยาวนี่ปลอดสารพิษครับพี่น้อง เพิ่นใส่ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับนี่ไม่ใช้สารเคมีเห็นบ่ งามยังคักพูนตลอดแนวไปพุ่นครับ พุ่นพี่น้องเห็นบ่ ยาวอลาดไปพุ่นนะครับ นี่ครับถัดมากก็สิเป็นแปลงข้าวโพดนะครับนี่เพิ่นปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดไว้นะครับ รอบเลย ฟังทางนี้พี่น้อง ฟังทางนี้ก็จะมีแปลงผักนะครับนี่ แปลงผักครับขนาดนาแล้งก็ยังปลูกได้ครับนี่เห็นไหม เพราะว่าดินดีนะครับเพิ่นมีการ ปรับปรุงดินนะครับก่อนปลูกนะครับ นี่แปลงผัก ปลูกกลางแจ้งเลยครับนี่บ่ต้องมีแฉลนมีหยังบัง เพิ่นก็สามารถงามได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นพริกพี่น้องนี่เป็นแปลงพริก นี่มันพริกกำลังงามเลยครับเห็นบ่ ก็ปลูกไว้แบบนี้เลยครับนี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆ คุณพี่น้อง นี่ครับเป็นแปลงยาวไปเลยนะครับ ครับหลังจากนั่นนะครับเฮาก็มาเบิงพี่น้องนี่มาเบิง แปลงมะเขือพี่น้องนี่มะเขือ ก่อนสิไปเบิงมะเขือยาวนะครับนี่ เฮามาเบิงมะเขือเทศก่อนพี่น้องนี่มะเขือเทศ โอ้ยดกคักพี่น้องเพิ่นเห็นบ่ เบิงมีแต่หน่วยมะเขือเทศพุ่น <laughs> ดกยังคักเป็นตาใส่ ส้มตำเนาะพี่น้องนี่คือแซ่บ นี่ครับกระปลูกบ่หลายนะครับ นี่แปลงมะเขือเทศ งามคัก พุ่นมีแต่หน่วยพี่น้องเต็มต้นอยู่อ่อนซ่อนหลายนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิงแปลงมะเขือพี่น้องนี่ ฟังทั้งปีก็สิเป็นมะเขือเด้อครับเด้อนี่ ฟาดพี่น้องนี่มีแต่หน่วยมาเบิงเนี่ย มีแต่หน่วยมะเขือพุ่นเต็มต้นอยู่ <laughs> เห็นบ่ครับ นี่ พุ่นมีแต่หน่วยใหญ่ๆเทียบกับมือนะครับพี่น้อง อันซ่อนหลายพุ่นอดต้นเอ็นเต้นอยู่ นี่ครับมะเขือม่วง <laughs> มะเขือเป็นหน่วยยาวพี่น้องมะเขือยาวนี่ นี่สีม่วง เห็นบ่ มื้อนี้ลุยแปลงเลยครับ นี่พาพี่น้องมาชม นี่พี่น้องเห็นบ่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เผาดีๆเนาะครับ ซุปโอ้ยแซ่บพี่น้องซุปใส่ปลาทู นี่ใส่ปลาทู นี่งามงามงามนะครับ อันที่เป็นข้างเป็นพุ่มนี่ก็สิเป็นอีกพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับนี่ งามครับงาม กะโอเคนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยูทงยูทาในเด้อครับ ขอบคุณครับ